เป็นห่วงญาติที่ทำบาปฆ่าสัตว์พวกวัวควายเต่าถ้าเขาตายอย่างที่บอก พวกเนี้ยตายไปไม่ต้องห่วงครับ เรียบร้อยเป็นเดรัจฉานทันที เป็นห่วงญาติที่ทำบาปฆ่าสัตว์พวกวัวควายเต่า เขาจะได้รับบุญไหมต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเขาตายอย่างที่บอกตัวพวกนี้มันจะเป็นพหุลกรรมหรืออาจินกรรมคือกรรมที่ทำบ่อยๆบางคนกินเหล้ากลึบกูต้องไปฆ่าเต่าฆ่าวัวฆ่านกฆ่าหมามาทำกับแก้ม พวกนี้ตายไปไม่ต้องห่วงครับ เรียบร้อยเป็นเดรัจฉานทันทีเพราะกรรมมันส่งผลทันทีอย่างที่บอกคุรุกรรมไม่มีนะครับเข้าฌานไม่ทำทำไม่ได้นะครับไม่ได้ทำคุรุกรรมหนักนะครับตัวอสันกรรมนึกถึงกรรมที่ทำก่อนตายไม่ได้ตายไปโดยความไม่รู้นะครับไหลตายหลับตาย อันที่สามมาเลยพหุลกรรมมันทำงานทันทีมันทำให้คนเหล่านั้น ไปเกิดเป็น สัตว์นรกเปรตอสุรกายทันทีนะครับถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เราก็ค่อยๆบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเข้าพรรษาออกพรรษาไปทำกฐินนะไปทำกุศลนะอย่างน้อยดึงจากทางต่ำไปทางสูงแต่ถ้าเราบอกแล้วเตือนแล้วไม่รู้เรื่องไม่ทำก็ต้องเป็นพรหมวิหารสี่คือเมตตาแล้วบอกเขาไปมุทิตาแสดงจิตเจตจำนงให้เขาไปแล้ว แล้วก็อะไรเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาคือวางเฉยซะเออกูบอกมึงแล้วมึงไม่ทำก็เรื่องของมึง เป็นอย่างนี้อย่างอย่างผมเองเงี้ยเวลาผมเตือนบอกลูกศิษย์ลูกหาถ้ามันเหนือบากกว่าแรงแล้วผมก็ไม่บอกแล้วก็เอาเลยตามสบายเถอะเออเอาให้เลยบันเทิงเอาให้บันเทิง กรรมทุกอย่างจะไม่ได้จบที่ที่ ที่เราอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ต่อให้เราไม่ได้มีลูกลูกก็เป็นบทหนึ่งของกรรมชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่กรรมอื่นๆก็จะต่อเนื่องกันอยู่ดี ในบริบทอื่นๆไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่มีลูกแล้วจะหมดกรรมไม่เกี่ยวครับมันมาในรูปแบบอื่นๆเพราะกรรมเพราะกรรมมีหลากหลายประเภทถ้าอย่างที่บอกนะครับมีทั้งหมดสิบสองประการมันรอส่งผลทุกรูปแบบนะครับมันรอส่งผลทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับต่อให้มีหรือไม่มีมาแน่นอนนะครับ